ลองตีลุยป่า ลองตีลุยผักดูดีกว่านี่ ข้างหน้านี่ เฮ้ยนะมีตัวนี่หว่านะ ตรงผักเนี่ยผักเน่าๆเนี่ย โอ้โห กัดอย่างนี้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ปลาไซส์รุ่นๆ กัดอย่างนี้ตะเลิดแล้วไปที่อื่นแล้วมั้งเนี่ย อืมบินมาเลยอยู่วะ อืมบินมาเลยอยู่วะ หมดแล้วมั้ง ยังอยู่อีก ที่ขัดหลังท่อ ขัดหลังท่อ อืม หลังท่อเราไม่เห็นหรอก ขัดหลังท่อน้ำนู่น นี่นะไซส์นี้ นี่ ขัดหลังท่อครับไซส์นี้เท่านี้ อืม ตรงหลังท่อมันก็มีไซส์มันไซส์นี้นะครับปลา ปลาหน้านี้นะ กัดเหยื่อนี่นะ กัดเหยื่อกบยางไอ้ป๊อกปากดีนะครับตัวนี้สีเทานะ วัดกระเด็นเลยนึกว่าจะไม่อยู่ซะแล้วนี่ โอเคลองตีต่อนะมันริมฝั่งเว้ย แต่หมายมันตีลำบากดิมันเป็นกิ่งไม้กิ่งอะไรอยู่ริมฝั่ง โอเค จุดต่อไปกัน ก็เผาเรื่องนะกับเหยื่อ กบยางไอ้ป๊อกปากดีนะครับเป็นเหยื่อของน้าปอนนะครับน้าปอนฟิชชิ่งนะน้าปอนเมียนหน่ายนะครับ โอเคไปดูตัวต่อไปกัน โอ้ลองต่อ ไซส์ปลามันไซส์นี้จริงๆวะปลา เหมือนปลาเพิ่งออกมาจากนานะ ไซส์ปลารุ่นๆนะครับ ตัดตรงหลังท่อนั่นนะ กล้องไม่น่าจะเห็นนะมั้งตรงหลังท่อนี่ อืมขึ้นกิ่งอีก สาธิตหลบกิ่งไม้ ลมก็ดันจะพาเข้ากิ่งไม้อีก ลองที่ย้อนกลับไปดู ถ้าไม่มีกิ่งไม้ริมฝั่งนะ ปกติแล้วเราริมฝั่งน่าจะโดนนะเนี่ย ดูจากการกัดของมันนะ ปลามันอยู่ริมริมฝั่งครับ ตัวก็พอมีไซส์เนี่ยไซส์ปลาเกลือ กำลังกำลังใส่เกลือตากแดด เรียกว่าไซส์ใส่เกลือตากแดด ที่จูนั้นมากัดตรงตรงนี้ไง ลองตีใส่ป่าลองลากลากมาดูดิ อื้อ ชึบ พุ่งมาตุ้ม ไม่ใช่มันปลาอะไรไม่รู้ ป่ะหาเรื่องต่อไปดีกว่าหนึ่งแต้มนะกับหมายตรงนี้เวิ้งนี้นะ ปลาช่อนไซส์ นี่กระสอบ สอบกระสอบก็เล็ก ปลาก็เล็ก <laughs> ปลาครับผม ไปดูเรื่องต่อไปข้างหน้านะ สำหรับคนที่รับชมนะครับฝากไลค์แชร์นะครับบาย